เราพามาได้ดูบรรยากาศยามค่ำคืนของ ประเทศอังกฤษ ในประเทศอังกฤษครับ ตอนนี้เป็นเขาเรียกกราฟฟิตี้เพราะว่าพอดีช่วงนี้เหมือนมีไอ้เขาเรียกบังสกี้บังสกี้อะไรนะนี่จะเป็นกราฟฟิตี้นะครับกราฟฟิตี้ที่คนมาเมืองนี้แล้วจะเจอเป็นอันดับแรกของของเมืองนี้นะครับ เวลาเขาเดินมาเนี่ยเป็นกราฟฟิตี้ที่ ช่างช่างอาร์ตเข้ามาทำนะครับเออเราเราเรียกอะไรก็ไม่ถูก แต่ว่า พามาดู พาเดินดู <coughs> ตัวนี้เป็นร้านขายไก่นะครับ คนอังกฤษชอบกินไก่มากเลย <laughs> ดิกซี่แลนด์เจ้าของเป็นคนอินเดีย ส่วนนี้เป็นผับใต้ดินที่ตาคั่งเคยพามา <laughs> แต่วันนี้ปิดปิดครับ อืมเดี๋ยวจะพาเดินเดินกลับบ้านแล้ว เดี๋ยวเราจะพาไปคุยกับคุณแซมนะครับ แซมเจ้าของร้านอินเดีย สงสัยเพิ่งกลับจากส่งเทคเอาเวเดี๋ยวเราจะไป เดี๋ยวเราจะไปถาม <coughs> ถามคุณแซมว่าเดี๋ยวเราจะไปถามไปสัมภาษณ์คุณแซมนะครับว่า เป็นไง
All right, man. Nice to see you, man.
How are you?
All right, man. Okay, you doing video, yeah?
Just <laughs> what do you think about?
Right.
No, no, protest the riot.
I'm happy. I'm happy, Mister Basra window smashing good. Good, good.
Huh?
Mister Basra window smashing it.
What happened?
Go and have a look. twenty-one windows smashed.
Why?
He, he, he upset somebody, innit? He's a bad man, Mister Basra. Very, very rude man. Go and have a look.
Hmm.
twenty-one. What? What? Do you have YouTube channel? What's your YouTube channel? I, I will watch. You have YouTube channel? What's it called? What's the name? YouTube channel?
บุญหนักไทย
<laughs> You fucking...
No, <laughs> no, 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 no. No, no, I just I, I want, want to asking you what, what happened to Mister Basrai? Because the people or from protester.
No, I think staff.
From staff.
Staff, some, some, so he upset somebody anyway, I'll show you now.
Mm.
It's a craziness, man.
โอ้
All window, twenty-one window, bang, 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 bang. sixty thousand pound damage. Bastard. He's a bastard. He, a girl, he, I think, uh, touching.
อืม
Staff, woman touching, I think, or something like this. And her boyfriend angry and
Oh, some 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 of staff touching.
Yeah, Mister Bazrai, I think he doing bad thing with a woman and her and her boyfriend smash.
All right. อื ม
Something like this, staff problem, maybe not give wages or I don't know. I'm hearing all different things.
Oh, <laughs> I thought I thought I thought it's from uh, Riot, but no.
Hmm?
I thought it it, it think
Hmm.
the smashing from the, the the people who come protest, but
Okay, one, one minute. Okay, I, I, I need to speak to them. They're Gurkhas, man.
Sure, that's lovely.
All right, buddy.
Take care.
Yeah. Okay, you do your video. We'll talk later.
โอเค <laughs> เอาไปก่อนนะเออพอดีมามาคุยกับเอ่อเพื่อนที่เป็นเจ้าของร้านอินเดียนะครับ คืออีกร้านหนึ่งเอ่อชื่อมิสเตอร์บัสไรโดนโดนทุบกระจก ก็คือมาถามเห็นบอกว่าเหมือน เหมือนเอ่อทำไม่ดีกับพนักงานก็เลยโดน boyfriend มา boyfriend เป็นแฟนแฟนของของเด็กมาทุบกระจก แต่ว่า <laughs> ยังเรายังไม่รู้นะครับว่ามันเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นจริงๆ เพราะว่าเหตุการณ์ที่มันเกิดอะมันเกิดวันเดียวกันกับที่เอ่อเขาประท้วงกัน เกิดวันเดียวกับที่เขาเขาประท้วงกัน สวัสดีครับเอ่อที่เขาประท้วงกันเมื่อคืนเมื่อวันเสาร์ที่แล้ว มันวันเดียวกันก็เลยยังหาหาเหตุผลที่แท้จริงไม่ได้แต่ว่า <laughs> เจ้าของร้านอินเดียคนนี้มันไม่ไม่ชอบเพราะว่ามันเป็นคนชาติเดียวกันนะครับเอ่อเราพามาดูดูโบสถ์ดีกว่า ดูโบสถ์ <laughs> นะครับ พามาดูโบสถ์ก็จะถาม คือเมื่อกี้ไอ้เจ้าของร้านอาหารอินเดียคนนี้มันมันจะไม่ค่อยกล้าแต่ก่อนอะขี้โม้มากทุกวันเนี้ยขี้โม้ไม่ไม่ออกนะครับขี้โม้ไม่ออกขี้โม้ไม่ออกเพราะว่าเจอร้านเอ่ออาหารที่เป็นบุฟเฟ่ต์ชื่อมิสเตอร์บัสไรที่เขาทุบกระจกไปเนี่ยนะแย่งลูกค้าไปหมดไปไปเยอะนะครับ แย่งลูกค้าไปเยอะก็เลย ไม่ค่อยชอบ เออ แต่เราเราเป็นเพื่อนเป็นเป็นเพื่อนกันนะครับ เป็นทำร้านอาหารอยู่ถนนเดียวกันก็เลยต้องมาคุยกันถามกันนะครับ ว่ามันเกิดอะไรขึ้น แต่ไปเห็นไปเห็นไอ้ร้านนั้นซึ่งเขาทุบกระจกเยอะ ทุบกระจกเยอะจริงๆ ตัวนี้เป็นลูกนกนางนวลนะครับ หน้านี้ ลูกนกนางนวลมันจะออกจากรังมา <laughs> นะครับ ออกจากรังมามาเดินตามถนนแบบนี้แหละ เราพามาดูในใน town เฉยๆ วันนี้ยังยังนึกไม่ออกว่าจะคุยอะไร ปกติจะพามาดูทัวร์ผี ทัวร์ผีสิง เอ๊ะวันนี้ทำไมเอ๊ะเห็นเห็นเหมือนเป็นเด็ก เด็กหน้าตาเอเชียนะครับ <coughs> เด็กที่เขาหน้าตาเหมือนคล้ายๆคนเอเชีย แต่ทีนี้คงเป็นคนมาจากประเทศอื่น น่าจะมีงาน street dance week เนี้ย weekend นี้นะครับเออโมโหอะไรเนี่ย นกนกนางนวลเยอะครับ <laughs> ช่วงนี้นกนางนวลเยอะ น่าจะมี street dance เอ่อเขาเรียก street dance street dance นะครับ เออไปถาม เดี๋ยวพาพาพาเดินไปดู ตึกผีสิงดีกว่า อืม ตึกผีสิง ตัวนี้เป็นเป็นนกนางนวลครับ ภาษาอังกฤษเรียก seagull เรียก seagull ร้านนี้ยังเปิดอยู่เลยเนี่ย มีแต่นกนางนวลมั้งจะเป็นเป็นเอ่อเป็นลูกค้าร้านเนี่ยอ่าเจ้าของเป็นคนปากีสถานนะครับ ร้านนี้โชคดีไม่โดนทุบกระจก แต่ร้านที่โดนทุบกระจกที่ที่พูดกันเมื่อกี้คือเป็นร้านมิสเตอร์บัสไรนะครับบัสไรโดนทุบกระจก ยี่สิบเอ็ด บานเออยี่สิบเอ็ด บาน แต่ไม่รู้ว่าเหตุการณ์จริงๆเนี่ยเกิดจากอะไรนะครับเอ่อสาเหตุจริงๆเกิดจากอะไร ต้องรอรอตำรวจ รอตำรวจมาสรุปให้นะครับ เราจะสรุปก่อนก็ไม่ได้ เพราะว่าแต่ว่าเออเราก็ไปถามไปถามไอ้คนที่มาซ่อมแล้วบอกว่าเขาบอกว่าจากไอ้ที่เขามาทุบกระจกเกิดเกิดจากพวกมาประท้วงนะครับ มาประท้วง ตอนนี้เมืองเมือง เมืองที่ที่ผมอยู่เนี่ย ก็ถูกถูกจับส่งขึ้นศาลแล้วสองคนที่มาร่วมกันก่อเหตุประท้วงนะครับ คนหนึ่งอายุประมาณห้าสิบ ห้าสิบหก ห้าสิบเอ็ดหรือเอ้ยห้าสิบสองอีกคนหนึ่งอายุยี่สิบเองนะครับ แบบพอมาประท้วงกับเขาแล้วก่อใช้ใช้ความรุนแรงนะครับ ใช้ความรุนแรงก็เลยโดนจับไปส่งขึ้นศาลส่งขึ้นศาลซึ่ง ซึ่งอาทิตย์อาทิตย์ก่อนเนี่ยมันเกิดเหตุความวุ่นวายมากเลยนะครับ ในในประเทศอังกฤษเนี่ยแทบจะทุกเมืองเลย ทุกเมือง แต่ทีเนี้ยตอนนี้คือควบคุมสถานการณ์ได้หมดแล้ว พวกที่โดพวกที่ออกมาประท้วงแล้วก็ใช้ความรุนแรงหรือว่าเอ่อใช้ความรุนแรงแบบถือก้อนอิฐหรือว่าอะไรเนี่ยเพราะว่าตำรวจเนี่ยจะถือกล้องถ่ายรูปถ่ายวิดีโอไว้ตลอด ตอนนี้ถูกจับแล้วก็ส่งขึ้นศาลแล้วก็ตัดสินกันหลายคน มีคนหนึ่งนะครับคือไม่ได้ออกไปท้วง ไม่ได้ออกไปประท้วงแต่ว่าโพสต์โพสต์ Facebook นะครับโพสต์ Facebook แบบเหยียดเหยียดเชื้อชาตินะครับ เหยียดเชื้อชาติ โดนตัดสิน ตัดสินติดคุกไปยี่สิบ ยี่สิบเดือนนะครับ ลูกยังน้อยอยู่เลย ลูกยังเล็กอยู่เลย เป็นเป็นคนเอ่อแถวแถวลีดไม่ใช่แถวแถวลีดอยู่เมืองลีดนะครับ อยู่เมืองลีดโอ้ยลมแรง อยู่เมืองลีดทีนี้โพสต์ Facebook โพสต์ Facebook เขาเรียกเขา involve แต่ทีนี้มันมีส่วนร่วมกับการทำให้เกิดการประท้วงแบบ แบบเกิดความรุนแรงเขาก็เลยศาลเขาก็เลยตัดสิน เอาแบบเป็นเขาเรียกอะไรนะ racist racist เป็นพวกโพสต์เหยียดเชื้อชาตินะครับ โพสต์เหยียดเชื้อชาติก็เลยติดคุกไปอ้าวก็เลยติดคุกไป <laughs> เดี๋ยวเรารอเรารอข้ามถนนนะครับ เรามาถึงตึกที่ ตึกที่ที่คนชอบมาทัวร์ผีสิงนะครับ เดือนหน้านี้จะมีคนซื้อทัวร์มาทัวร์ผีสิงตรงนี้เยอะมากนะครับ มันเป็นตึกที่สร้างเมื่อมาประมาณเป็นร้อยปีแล้ว เป็นร้อยปีตรงนี้ คือข้างบนเนี่ยมันจะเป็นตึกเหมือนเป็นยามที่เฝ้ายามนะครับ ที่เฝ้ายามคือสมัยก่อน ก่อนจะเกิดสงครามโลกครั้งที่สองข้างบนจะเป็นที่เฝ้ายามทหารจะมาเฝ้ายามข้างบนบางคนเขาก็เคยเจอผีข้างบนเนี่ยครับเขาบอกว่าเขาเจอผีอืมแต่ตาคั่งไม่เชื่อหรอก เพราะว่าตาคั่งไม่กลัวผี ตรงนี้เป็นเป็นตึกชื่อ The Regent นะครับ ทุกวันนี้เป็นเป็นที่ขายของเก่า ข้างในเป็นโรงหนังโรงหนังแล้วก็ที่ขายของเก่านะครับนะครับ โอ้ลมแรงวันนี้ ทุกวันนี้ยังมีหนังฉายอยู่นะครับ เอ่อ The Regent Cinema is available for private private here นะครับเอ่อใครอยากมา online auction เออมีมีการประมูลออนไลน์ด้วยนะครับ มูลออนไลน์ ส่วนตัวนั้นเป็นเป็นนักรบครับ Berserk นี่เป็นนักรบ เป็นกราฟฟิตี้อีกอีกอันหนึ่งที่ที่น่าสนใจของเมืองนี้เลยนะครับ Berserk คือถ้าใครมาเมืองแบบแบบคูเมืองนี้ ถ้าเจอสัญลักษณ์ไอ้ที่เป็นนักรบตัวเนี้ย ก็คือมาถึงเมืองนี้แล้วนะครับ เนี่ยครับ ส่วนตัวนี้เป็นเป็นตึกที่เขาชอบมาทัวร์ผีสิงกัน ส่วนประตูแดงนี่คือ คือร้านเอ่อ tea room นะครับ เป็น tea room เป็น vintage tea room ส่วนนี้เป็นที่พักบ้านคนแล้ว เราจะพูดดังไม่ได้แล้ว <laughs> พูดดังไม่ได้แล้วครับ เดี๋ยวพาไปดูแมวดีกว่า เดี๋ยวเราจะเริ่มไลฟ์สดจากตอนนี้นะครับ เดี๋ยวต้นไม้ต้นนี้ ถ้าถ้าไลฟ์สดทุกวันอ่ะ จะไม่เหลือใบนะครับ จะไม่เหลือใบ จะพาไปดูแมว ตอนนี้เริ่มเป็นปลายปลายฤดูหนาวแล้วไอ้ฤดูร้อนแล้วนะครับ เดี๋ยวเดือนหน้าก็เริ่มค่ำไวขึ้น อ้าวแมวไปไหนหมดเนี่ย เดี๋ยวจะไปตามหาแมวก่อน เอามามามาเอามา มาแล้ว มาแล้ว ซูชิมาแล้ว โตขึ้นเยอะแล้วครับซูชิ โอ๊ย ซูชิ เออ <laughs> แมวชื่อซูชิครับ <laughs> ขี้เล่น ตัวนี้ขี้เล่น อีกตัวหนึ่งชื่อโซยุไม่ไม่ชอบให้จับ แมวเมียวเมียว Say hello Say hello Come on ซูชิ เมียว โซยุ เมียว ซูชิเข้าไปทำอะไรฮะออกมานี่ Get out. Come on. เอาเข้าไปทำอะไรของมัน <laughs>